วันนี้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะสำหรับรายการเรา มันที่สุดแล้วคือ 55,000 ล้าน แต่สุดท้ายแล้วก็คือทำให้คนไทยทั้งประเทศเบิกบานไปด้วยเหมือนกัน
ใช่เลยครับ
โอ้โห
กับสิ่งที่ ICONSIAM ได้ทำให้กับคนไทย
เรามี voucher สุดพิเศษให้ทุกคนเนี่ยไปดาวน์โหลด One Siam Super App ก่อน
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็สแกน QR code นะครับที่ขึ้นบนหน้าจอ
ครับ
หรือว่ากดลิงก์นะครับใน description ได้เลยนะครับ
ครับคือ voucher 2อันจะเด้งเข้าไปในแอปแบบอัตโนมัติเลย วิธีใช้ voucher นี่ง่ายมากครับ ไปที่ Counter Information ที่ตึก ICS Lifestyle Complex นะครับ ไปถึงตึกปุ๊บ โชว์ voucher ให้กับพนักงานดูแค่นี้เลย รับเลยครับ voucher 100 บาทสำหรับแพ็กเกจ 1,299 บาท ที่ร้าน KATEI SHABU ครับ สาขา ICS
แล้วก็สำหรับใครนะครับสายช็อปออนไลน์นะครับยังมี voucher อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นส่วนลด 10%นะครับสูงสุดถึง 500 บาทนะครับสำหรับช็อปสินค้าของสยาม ทาคาชิมายะ ใน One Siam Super App นะครับไม่จำกัดยอดซื้อขั้นต่ำครับ
แนะนำให้รีบสแกนเลยครับ เพราะว่าเขามีจำนวนจำกัดด้วย ถ้าดูเสร็จแล้วชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้วยนะครับ
ที่นี่ต้องบอกเลยนะครับว่าเทปนี้ต้องดู EP นี้ต้องดูเพราะนี่คืออภินิหารอัครสถานแห่งความบานปลายเป็น global destination ICONSIAM
ครับ
ที่สุดในโลกต้องดูตรงนี้เลยครับ
โอ้ยสำลักเลย